สมมติว่าสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มอาจจะเลือกจากสิ่งที่เขาถนัดก่อนหมายถึงเป็นเรื่องราวที่อยู่ในชีวิตเขาสมมติเขาเป็นคนชอบขี่จักรยานเขาก็อาจจะไปหาสินค้าที่เขามีความคุ้นเคยในการที่เขาจะพูด
ทำไมคุณต้องซื้อ จะ present ยังไงให้คุณเห็นโฆษณาปุ๊บแล้วคุณตัดสินใจว่าต้องซื้อเลย แม่จะต้องดูก่อนว่ามีใครขายอยู่หรือเปล่า บนตลาดมีใครขายอยู่ไหม รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง trick การขายสำหรับแม่ค้าออนไลน์ ในแบบฉบับของแม่เอละกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามี trick อะไรดีๆ ที่พวกเราอาจจะได้เอาไปใช้ประโยชน์มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ การเลือกของมาขายแม่เลือกจากอะไรบ้างต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ จะดูว่าสินค้าตัวนั้นที่เราจะเอามาทำคอนเทนต์ได้หรือเปล่า จะนำเสนอขายออกไปในแง่มุมไหน จุดไหนขายให้ใครคอนเทนต์ที่เราจะเอามาทำมาสื่อสารออกไปอ่ะชัดเจนมากแค่ไหนขยี้ได้หรือเปล่า อันนี้คิดว่าเป็นจุดแข็งของเรานะ ที่เราอาจจะมีมุมมองในการหาสินค้าที่มันอาจจะแบบแตกต่างจากคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสมมุติเห็นของ1ชิ้น เราอาจจะไม่ได้มองแค่ว่ามันมีความต้องการ แต่เราอาจจะมองลึกลงไปอีกว่า เราจะพูดว่าไอ้สินค้าตัวนี้เนี่ยทำไมคุณต้องซื้อ จะ present ยังไงให้คุณเห็นโฆษณาปุ๊บแล้วคุณตัดสินใจว่าต้องซื้อเลย ตัดสินใจได้ไม่ยาก เพราะว่าเรามองว่าการทำออนไลน์การหาของมาขายบนออนไลน์อ่ะมันต้องขาดในเรื่องของคอนเทนต์เพราะคนไม่เห็นของจริง ถ้าเราสามารถที่จะ present ออกไปแล้วแบบไปจี้ใจดำเขาได้ ไปดึงความสนใจของเขาได้มาก แล้วทำให้เขาเชื่อว่าของที่เราเลือกมามันดีมันเหมาะสำหรับเขาอ่ะตัวเนี้ยถ้าเราอ่านมันขาดตั้งแต่ตอนเลือกของอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะขายของได้ง่ายบนโลกออนไลน์
จริงๆมันเลือกได้หลายอย่างนะเลือกจากสมมุติว่าความชอบของเราก็ได้สมมติว่าสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มอาจจะเลือกจากสิ่งที่เขาถนัดก่อนหมายถึงเป็นเรื่องราวที่อยู่ในชีวิตเขาสมมติเขาเป็นคนชอบขี่จักรยานเขาก็อาจจะไปหาสินค้าที่เขามีความคุ้นเคยในการที่เขาจะพูดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำไมมันถึงต้องมีความคุ้นเคยบางคนมีความสามารถในการพูดขายอะไรก็ได้ขายปากกาก็ได้ขายอะไรก็ได้แต่บางคนพูดไม่เก่งเราก็อาจจะเริ่มต้นโดยการที่เราเสนอขายอะไรที่เราคุ้นเคยมันก่อนรู้จักมันอย่างดีเสมือนว่าเราเล่าให้เพื่อนฟังให้แกไอ้นี่แม่งดีมากเลยว่ะกระติกน้ำใบนี้มันดีมากเลยว่ะมันมีอย่างนี้นะตัวนี้มันมีตัวกันรั่วกันน้ำไหลอย่างเงี้ยพอเขาพูดอะไรที่เขาคุ้นเคยอ่ะมันจะเหมือนกับเขาจะเป็นธรรมชาติแต่สำหรับอย่างพวกพี่ที่ทำธุรกิจมาอยู่พักหนึ่งแล้วพี่จะหาจากอะไรที่มันมีความต้องการอยู่ในตลาดอย่างเช่นเรามองว่าของสิ่งเนี้ยมันมีคนต้องการแล้วเราก็ต้องไปค้นดูก่อนว่ามีคนต้องการจริงไหมถ้ามีคนต้องการของสิ่งนี้มีคนขายแล้วหรือยังแน่นอนว่ามันต้องมีคนขายเพราะเราไม่ได้ขายเป็นคนแรกในโลกถูกป่ะฉะนั้นเราก็แค่ไปดูว่าเขาขายแบบไหนแต่สำหรับพี่เองพี่เลือกของก็คือเลือกว่าของสิ่งนั้นอ่ะมันมีความต้องการอยู่หรือเปล่าคืออย่างเช่นของเนี่ยมันไปแก้ปัญหาให้ใครก่อนนะครับสมมติเราไปทำสินค้าที่มันเกี่ยวกับคนที่มีน้ำหนักเยอะแล้วกันก็คือเราไปแก้อะไรให้กับเขาคือของอ่ะถ้ามัน จะขายได้ มันไม่ใช่ว่าของมันดี ไม่ใช่ว่าครีมตัวนี้ยกกระชับเห็นผลอะไรไม่ใช่ แต่มันคือว่าของอ่ะมันไปแก้เรื่องราวให้ใคร มันไปแก้ปัญหาเรื่องอันนี้ มันไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ มันไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ ซึ่งคนส่วนใหญ่บางคนก็อาจจะไม่ได้มองแค่ว่าโอ้ยของฉันน่ะดีหมด ingredient ส่วนผสมดีหมดทุกอย่าง108แต่ทำไมมันถึงขายไม่ได้อะก็เพราะว่าหนึ่งเขาไม่สามารถทำให้รู้ได้ว่าคนกลุ่มไหน
พอได้สินค้ามาแล้วเราจะตั้งราคายังไงอันดับแรกเลยนะคะ รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง คือแม่จะต้องดูก่อนว่ามีใครขายอยู่หรือเปล่า บนตลาดมีใครขายอยู่ไหมเจ้าแต่ละเจ้าขายเท่าไหร่ ขายราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยราคาที่เราตั้งอาจจะไม่ได้หนีห่างจากเขามากนะคะ ถ้าสินค้าตัวนั้นน่ะมันไม่ได้มีความพิเศษอะไรมาก เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเกาะราคาของเขาไป อันนั้นคือ 1 2 ขายยังไง ขายเป็นชิ้นขายเป็นเซตต้องดูโปรโมชั่นคืออะไร 1 2 3 4 ต้องดูนะคะ ส่งฟรีไหมหรือมีค่าส่ง หรือซื้อจำนวนเท่าไหร่ถึงจะมีค่าส่งอันนั้นก็ต้องวางแผนกันต่อไป จะไม่ได้ตั้งราคาแล้วกำหนดหรือ fix ให้กับตัวเองว่ามี 1 แล้วจะมี 2 3 4 ไม่ได้ อันนี้คือความยืดหยุ่นส่วนตัวนะคะสำหรับการขายของออนไลน์ของแม่ บางครั้งราคาที่เราตั้งมาตอนแรก มันอาจจะไม่ใช่ราคาสุดท้าย อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากทุกคนเหมือนกันเวลาตั้งราคาหรือโปรโมชั่น
ตั้งราคาก็อันดับแรกเลยอ่ะคือคุณต้องรู้ก่อนว่าต้นทุนคุณมีอะไรบ้างถูกปะต้นทุนสินค้า ต้นทุนค่าโฆษณา ต้นทุนตรง ต้นทุนแฝง ต้นทุนค่าส่ง ต้นทุนทุกอย่างอ่ะคือคุณต้อง list ออกมาให้ได้หมดก่อน คุณก็ต้องถึงจะมาดูว่าราคาที่เหมาะสมคือเท่าไหร่ สุดท้ายพี่จะค่อยไปดูว่าคู่แข่งอยู่ตรงไหน พี่ไม่ได้ไปดูราคาคู่แข่งก่อนนะถ้าเป็นพี่นะเพราะพี่ไม่ได้สนใจว่าเขาจะขายเท่าไหร่ พี่สนใจแค่ว่าเราอะต้องการเท่าไหร่ แล้วเราจะทำยังไงให้มันเสนอขายแบบไหนให้มันได้ราคานั้น อย่างเช่น กาแฟคนอื่นเขาขายกันอยู่ 70 บาท ถ้าพี่ไปดูราคาเขาก่อนคิดว่าเราจะขายเกิน 70 บาทไหมไม่ได้ถูกป่ะเพราะเราก็คิดว่าเขาขายมาก่อน แล้วยังขายแค่ 70 บาท แล้วเราเป็นใครเราถึงจะไปขายแพงกว่า 70 บาท แต่ของพี่คือเริ่มต้นต้นทุนพี่เท่าไหร่ต้นทุนพี่เท่านี้ต้นทุนพี่และต้นทุนเขามันไม่เท่ากัน พี่ก็จะมีค่าส่งค่าทีมงาน ค่าทำการตลาด ค่าโฆษณาอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายพี่อาจจะโอเค กาแฟแก้วนี้พี่ต้องขายที่ 85 พี่ก็จะไปมองหาแค่ว่าทำยังไงถึงจะขาย 85 ได้ ฉะนั้นก็เลยบอกว่าอย่าไปดูเลยหมายถึงดูเป็น guideline ก็พอราคาคู่แข่ง แต่เราให้ดูว่าราคาไหนที่เราทำแล้วอ่ะมันเหลือ เพราะบางทีถ้าเราไปขาย 70 บาทอ่ะเราอาจจะไม่เหลือเลยก็ได้
เราจะรู้ความต้องการหรือว่าเข้าถึงลูกค้าได้ยังไง อันนี้บอกตรงๆเลยว่าต้อง test ค่ะ ต้องทดสอบ ไม่มีใครที่บอกได้ว่าเราเลือกสินค้ามาแล้ว ตัวนี้เรามองว่ามันดีอะถ้าเป็นฉันฉันต้องใช้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นต้องใช้ หรือลูกค้าต้องซื้อไม่ใช่ การทำออนไลน์หลีกหนีไม่ได้เลยกับคำว่าต้อง test นะคะ ซึ่งวิธี test ของเราอะ trick ส่วนตัวเลยคือ 1 ด้วยความที่เราเป็นคนทำโฆษณาเอง เพราะฉะนั้นเวลาเรา present เราจะรู้ว่าเราต้องการขายให้ใคร พอเรา present มันออกไปแล้วอะเราจะคิดสคริปต์ในการตอบคำถามลูกค้าด้วยตัวเอง 1 2 3 4 คิดเผื่อไว้ว่าลูกค้าน่าจะถามอะไรเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้ที่เราต้องการขายให้เขาเตรียมคำถามไว้ เตรียมการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไว้เราก็ส่งให้แอดมินตอบแล้วในระหว่างที่เรา test สินค้าตัวนี้ตอนเริ่มต้นน่ะเราจะอยู่ใกล้ชิดมากๆเราต้องการรู้ concern ของลูกค้าเราต้องการรู้ความต้องการลูกค้าถามอะไรกลับมาคำถามของลูกค้าคือตัวที่เราจะเอาไปทำประโยชน์ต่อคำถามความต้องการของลูกค้าข้อกังวลของลูกค้าคือสิ่งที่แม่จะเอาไปใช้ในการทำคอนเทนต์เพื่อไปขยี้แก้ปัญหาจี้ปมจี้ใจดำแล้วทำให้เขาตัดสินใจซื้อโดยที่ไม่ต้องรอให้เขาถามอันนี้คือเทคนิคขายยังไงโดยที่ไม่ต้องให้เขามีคำถามคือเราตอบหมดแล้วเราตอบคุณได้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้การขายของบนออนไลน์สนุกปิดการขายง่ายไม่ต้องเยินเยอะจบเร็ว
เราจะรู้ความต้องการของลูกค้ายังไง เราจะไม่รู้หรอกว่าลูกค้าจะซื้อหรือเปล่า เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าลูกค้ายังไม่รู้ตัวเลยว่าเขาต้องการ ว่าเขาจำเป็นต้องใช้ของสิ่งนี้ หน้าที่เราอ่ะคือทำให้ลูกค้าเข้าใจว่ามันจำเป็นนึกออกไหมอันนี้คือหลักที่แบบทุกคนต้องใช้อยู่แล้ว คือถ้าสมมติลูกค้าไม่รู้ว่าของสิ่งนี้มันก่อเกิดความจำเป็นให้กับเขาใช้แล้วชีวิตเขาจะดีขึ้น ใช้แล้วมันประหยัดเวลา ใช้แล้วมันทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะไม่ใช้ ฉะนั้นสำหรับพี่อ่ะไม่ต้องไปรู้เลยก็ได้ใช่ปะรู้แต่ว่าคุณจะขายของสิ่งนี้ยังไงให้ลูกค้าเข้าใจว่าเขาจำเป็นต้องใช้ ยกตัวอย่าง Starbucks เมื่อ 10 ปีที่แล้วอะกาแฟ Starbucks แพงที่สุดถูกไหมถามว่าถ้าเกิด Starbucks ต้องมานั่งรู้ว่าคนอื่นขายราคาเท่าไหร่ แล้วเขาจะกล้าวางราคาตรงนั้นไปหรอเขาเพียงแต่ทำให้คนเข้าใจว่าทำไมกาแฟแก้วละ100กว่าบาทถึง200ถึงมีความจำเป็นสำหรับคุณคุณจะได้อะไรเมื่อคุณเข้ามากิน Starbucks Image บรรยากาศ ความสงบพื้นที่ทำงาน Second Home บ้านหลังที่ 2 อะไรอย่างนี้ไหมพวกนั้นแหละมันคือสิ่งที่พี่เอามันมาใช้ทำงานว่าทำยังไงให้ลูกค้าซื้อของของเรา ถ้ามันสอดคล้องกันกับเข้ากับตัวตนเขาเขาก็เลือกเราซึ่งสมมติเราขายน้ำหอมที่แบบเป็นสปอร์ตมีความเป็นแมนถามว่าผู้หญิงสายหวานจะมาชอบหรือเปล่าไม่ชอบอยู่แล้วมันก็มีแค่โดนใครกับไม่โดนใคร
หลายๆคนอาจจะรู้จักแหละแล้วก็ให้สมญาเราว่าเขาเรียกว่าอะไรนะขนานนามเราว่าเจ้าแม่คอนเทนต์คือทำโฆษณาเยอะมากๆ test โฆษณา test คอนเทนต์เยอะมากๆแล้วเนี่ยแหละมันคือจุดแข็งสำหรับเราเรา prove มาแล้วนะว่ามันคือจุดแข็งสำหรับสินค้า1ตัวเวลาที่เราเลือกมันมาถ้าเราคิดว่าสินค้าตัวนี้มันขายได้แค่1กลุ่มมันจะเป็นการปิดกั้นตัวเราเองมากเกินไปสำหรับแม่แม่คิดว่าความยืดหยุ่นในการที่จะสร้างคอนเทนต์และสร้างจุดขายให้กับสินค้าตัวนั้นน่ะมันทำให้เราอะอยู่รอดแล้วก็มันทำให้สินค้าไม่ติดมือด้วยนะยกตัวอย่างสมมุติว่าเราซื้อน้ำหอมมา1เซตน้ำหอม1เซตเนี้ยเราดูรูปลักษณ์ภายนอกแล้วเราดูจากกลิ่นแล้วอะมันน่าจะขายให้กับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายได้มันเป็นยูนิเซ็กใครๆก็ใช้ได้แต่พอเราทำคอนเทนต์ออกไปปุ๊บเฮ้ยไม่ชัดเจนอะผู้หญิงก็ไม่ซื้อผู้ชายก็ไม่ซื้อเราลองเปลี่ยนคอนเทนต์ขายให้ผู้ชายบ้างเฮ้ยยอดขายก็ยังไม่ถึงเราคิดใหม่อีกถ้างั้นฉันขายให้ผู้หญิงสายมั่นสายเท่ สาย cool ลองทำคอนเทนต์ออกมาแนวนั้น ปรากฏว่าน้ำหอมตัวนี้มาจบที่การขายให้กับผู้หญิงมั่นเฮ้ยขายให้แนวเนี้ยดีมากกว่า ประสบความสำเร็จมากกว่า อย่างนี้เป็นต้นสินค้าหนึ่งอย่างอ่ะก่อนที่คุณจะหยิบมาขายอ่ะคุณต้องมี choice สำรองไว้ให้สำหรับเขานะว่าถ้าไปทางที่ 1 ไม่ได้ คุณต้องเดินไปทางที่ 2 ทางที่ 3 ทางที่ 4 มันต้องมีการคิดเผื่อไว้ แล้วก็มีความยืดหยุ่น แล้วก็การตั้งราคาที่ 1 ไว้ถ้าไม่ได้ คุณลองเปลี่ยนซิปรับโปรโมชั่น ปรับวิธีการนำเสนอขายลองดู ตัวนี้มันคือจุดแข็งที่แม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสำคัญ ส่วนใหญ่ไปมุ่งเน้นอยู่กับการแก้ Product การค้นหา Product มาแล้วก็ฝังหัวว่าฉันจะต้องขายมันแค่เนี้ยแบบเนี้ยให้คนเนี้ย แล้วหรือ 2 พอมีสินค้าฉันจะขายมันอยู่ราคาเนี้ยขายได้ไม่ได้ฉันก็จะขายมันที่ราคาเนี้ยหรือ 3 พอขายไม่ได้จริงๆ แก้ ad ไปเรียนลงคอร์สเรียน ad หาวิธีการยิง ad ซึ่งจริง ๆ แล้วทั้ง 3 อย่างเนี้ยมันเป็นแค่ปลายทาง ถ้าเอาจากวิธีที่เราทำมานะจากประสบการณ์ เราคิดว่ามันเป็นองค์ประกอบละกัน ไม่ใช่ว่ามันไม่สำคัญเลย มันเป็นองค์ประกอบแต่มันไม่ใช่หัวใจ หัวใจของมันอะแล้วจุดเด็ดจุดแข็งที่คนขายออนไลน์ส่วนใหญ่ไม่มีคือความยืดหยุ่น คือความรู้จักพัฒนาคอนเทนต์ของตัวเองเพื่อที่จะไปแตะลูกค้าที่เหมาะสมกับสินค้าของเราให้ได้มากกว่าค่ะ
จุดเด่นของทีมพี่ดีกว่านะครับคือพี่เน้นที่ความแตกต่างด้วยบนยุคนี้พี่คิดว่าคอนเทนต์มันเยอะมากการเสนอขายหนึ่งมันก็คือคอนเทนต์ฉะนั้นถ้าเราไม่มีความแตกต่างเลย มันทำงานยากถามว่าเรามีข้อจำกัดไหมในการที่เราทำสิ่งนี้ดีคือพี่ว่าเราไม่ได้วางตัวเองว่าเราเก่งเรื่องการหาสินค้าประเภทไหนหรือการขายสินค้าประเภทไหนนะเราสามารถขายได้หมดนะครับขึ้นอยู่แต่ว่าณตอนนี้เราชำนาญพื้นที่นี้อยู่เราก็จะขายสินค้าประเภทนี้ไปเรื่อยพอมันเริ่มเบื่อหรือเริ่มความนิยมมันลดลงเราก็ไปหาสินค้าในพื้นที่ใหม่นะครับแล้วก็ทำความรู้จักกับมันใหม่พี่คิดว่าจุดเด่นของเราคือความแตกต่างคือการคิดนอกกรอบอะอย่างเช่นสมมติจะขายสินค้าของผู้หญิงทุกคนก็จะมองหาแต่ว่าโอเคงั้นมันคือโจทย์ผู้หญิงประมาณอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็จะมีกลุ่มที่มันอยู่นอกพื้นที่นอกความสนใจครับ